สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องก็มีนะคะรุ่นนะคะ Ford รุ่น XLT Cab นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแคปเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะ160แรงม้า385นิวตันเมตรนะคะส่วนราคาที่จำหน่ายนะคะจำหน่ายที่ 797,000 บาทนะคะเรามาชมกันเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะสำหรับสีเทาดำ XLT เกียร์ออโต้นะคะน้องแต่งอะไรเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ นี่เลยเริ่มจากตรงโคมไฟเลยนะคะน้องก็อัปเกรดนะคะเป็นไฟม้ามัสแตงไปให้กับลูกค้านะคะเป็นคีบ3คีบตรงนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight ตรงวิ่งตอนกลางวันนี้เลยนะคะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะที่น้องอัปเกรดมาก็เป็นไฟมัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะน้องก็ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะเพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟของเรานะคะ ส่วนไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะก็มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ส่วนกระจังหน้าค่ะกระจังหน้าของเรานะคะเราก็ใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ไปให้กับลูกค้านะคะมาพร้อมกับไฟ LED ตรงนี้เลย3ขีดตรงด้านหน้าเลยนะคะส่วนอักษรตรงนี้นะคะถึงลูกค้าอยากได้เป็นสีไหนนะคะก็สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนชมภายในห้องเครื่องนะคะ ส่วนฝากระโปรงของเรานะคะจะเป็นฝากระโปรงแบบโช้คคู่หน้านะคะตรงนี้นะคะ Ford นะคะเป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะที่ทำเป็นโช้คอัพคู่หน้ามาให้กับลูกค้านะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้กับลูกค้านะคะถึงเราจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะเราก็เปิดได้นะคะเปิดสะดวกเลยนะคะส่วนภายในนะคะของเรานะคะก็มีการจัดวางห้องเครื่องได้สวยงามนะคะแล้วก็เราได้จัดวางห้องเครื่องสูงนะคะเราก็เลยสามารถลุยน้ำได้ถึง80 เซนนะคะส่วนตรงนี้นะคะเป็นแผ่นซับเสียงนะคะเพื่อไม่ให้เสียงเข้าไปรบกวนภายในห้องโดยสารของเรานะคะ เดี๋ยวถัดมาค่ะน้องจะพาไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะน้องก็ติดเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด6นิ้วไปให้กับลูกค้านะคะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะคะแบบปักหมุดนะคะแต่ตัวนี้นะคะเราไม่ได้เจาะไปในตัวรถนะคะเป็นแค่หมุดหลอกนะคะส่วนล้อยางนะคะตรงนี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นล้ออัลลอยนะคะรมดำนะคะตรงนี้เลยนะคะแม็กลายนี้จะเป็นแม็กของมาจากโรงงานของ Ford เลยนะคะตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ถัดมาค่ะครอบแก้มนะคะตรงนี้น้องก็ใส่เป็นครอบแก้มเป็นสีดำด้านไปให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าตัวเดิมนะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะคันนี้เราจะแต่งออกเป็นแนวสีดำเข้ากับตัวรถสีเทาดำนะคะ ส่วนกระจกรุ่น XLT นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงด้านข้างกระจกเลยนะคะ ส่วนแคปยกสูงนะคะของเราก็จะมาพบกับบันไดนะคะ ตรงนี้เลยบันไดจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นมาจากโรงงานของ Ford เลยนะคะ ส่วนที่ติดเพิ่มนะคะคือราวหลังคาค่ะ ที่น้องติดเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ สร้างให้กับบอดี้ของรถให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะ อันนี้น้องก็แจ้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนเชสซีนะคะของ Ford นะคะ เป็นเชสซีชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะคะ กระบะของเราก็เลยสามารถบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้เลย นะคะ ส่วนถัดมาค่ะด้านหลังค่ะ น้องก็ติดเป็นที่ครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟท้ายของเรานะคะ ส่วนกันชนด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในสำหรับรุ่น XLT Cab นะคะ ตามน้องมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ แคป XLT เกียร์ออโต้นะคะ ในราคา 797,000 บาทนะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ Ford ของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ เวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ส่วน ไฟหน้าก็ปิดเปิดอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ค่ะ กระจกมองหลังก็ตัดแสงโดยอัตโนมัตินะคะสำหรับ รถรุ่น XLT นะคะ 2021 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ Bluetooth ได้เลย หรือว่าเราจะเปิดแมปบนหน้าจอก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือแล้วเราเนาะสำหรับเกียร์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนแคปด้านหลังนะคะ ถึงเราจะเป็นแคปแล้วก็เป็นแคปที่กว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องต่อไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่นั่งด้านหลังของเรานะคะ ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ รุ่นแคปนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแบบพรีเมียมเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ส่วนเซ็นทรัลล็อกนะคะ ที่ลูกค้าสงสัยกันเลยนะคะ เวลาปิดเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ล็อกหรือปิดตรงนี้ตรงข้างประตูได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้าค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องก็พาทุกคนนะคะ ได้ชมรุ่น XLT Cab นะคะ สีเทาดำด้านหลังของน้องนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะน้องจะบอกก่อนนะคะว่ามีสีแดง สีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงินนะคะ มีด้วยกัน 5 สีนะคะ ให้กับลูกค้าเลือกแบบจุๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรือโปรโมชั่น ดอกเบี้ย 0% ดาวน์ต่ำนะคะ หรือว่าผ่อนสบายๆก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทร LINE ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมาให้ดูก็กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ